สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการ ดูว่าสินเชื่อ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เข้าหรือยังนะคะสำหรับคนที่ไปขอสินเชื่อไว้เนาะ ส่วนมากนะคะจากที่ฟังฟังจากหลายๆท่านเนาะจะไม่ค่อยมีข้อความเข้าค่ะ คือเจออีกทีก็คือขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาในแอปแล้วว่า คุณมีสินเชื่อ เดี๋ยวเราจะพาไป ดูกันนะคะ ว่าดูยังไง อันนี้ก็คือเข้าไปในแอป mymo นะคะ ใส่รหัส หก ตัวของเราค่ะ เข้าไปก็จะโชว์หน้าบัญชีแบบนี้นะคะ คือบางคนอาจจะงงค่ะว่า บัญชีของฉันเนี่ย อันนี้คือไม่ใช่นะคะ อันนี้ไม่ใช่สินเชื่อของเรานะคะ อันนี้คือบัญชีเงินฝากของเราค่ะ ถ้าคือสินเชื่อ ต้องกดคำว่าสินเชื่อนะคะ เลือก อ่า ก็จะขึ้นมาค่ะว่า คุณมีสินเชื่อ ถ้าสินเชื่อส่วนมากจะขึ้นต้นด้วยนะคะ แปดศูนย์ศูนย์ นี่คือบัญชีสินเชื่อนะคะ กดเข้าไปแล้วก็จะมี แจ้ง ยอดว่า เราได้รับสินเชื่อเท่าไหร่นะคะ แค่นี้ ค่ะ ยังไงก็ ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีข่าวสารมาแบ่งปันกันเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ